Sucessmore ตลอดทั้งเดือนนะครับ เนื่องจากว่าจะได้เป็นทิศทางเดียวกันไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร ครั้งแรกไม่เป็นไรนะครับ อาจจะมีคนไม่เยอะเดี๋ยวเรา record ไว้เดี๋ยวเราจะมีอาจจะมี rerun กันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านเนาะเชิญชวนทีมงานมาให้เยอะขึ้นนะครับ ก็อาจจะมี เรื่องของเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะดูการปรับเวลาตามความเหมาะสมนะครับ เราจะลองดูว่าถ้าเราทำสำหรับคน full time จะเป็นยังไงคน part time สักรอบจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็ค่อยมาจัดสรรเวลากันนะครับ วันนี้ก็ประมาณ 30 ท่านก็จะได้รับข้อมูลไปก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ฝากทยอยส่งต่อให้กับทางผู้นำนะครับ วันนี้มีใครอยากฟังข่าวดีมั่งกด9เข้ามาหน่อยครับ มีข่าวดีหลายเรื่องเลย จริงๆจะเป็นคนกลุ่มแรกนะเนี่ยที่จะรู้นะเนี่ย เป็นคนกลุ่มแรกที่จะรู้ นะครับ เป็นคนกลุ่มแรกที่จะรู้ เดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะมีประชุมระดับผู้นำระดับสูงอีกรอบหนึ่งก็คงจะมีเล่าเรื่องเหล่านี้ให้ฟังนะครับ มาฟังข่าวดีกันอ้าวโอเค ก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาไม่นานเนาะอาจจะไม่ถึง1ชั่วโมงนะครับ เนื่องจากว่าข้อมูลก็มีประมาณหนึ่งในช่วงท้ายก็ถ้าใครมีคำถามมีอะไรก็สามารถพิมพ์เอาไว้ได้นะครับ ถ้ามีเวลาในช่วงท้ายเดี๋ยวเราจะตอบนะครับ ขออนุญาตแชร์สไลด์ โอเค ปึ๊บ แป๊บนึงนะครับ อ่ะโอเค ก็วันนี้ Kickstart Meeting ประจำเดือน มกราคมปี 2025 นะครับ เปิดศักราชใหม่ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านก่อนนะครับ ใครที่มาในห้องนี้นะครับ ก็อยากจะขออนุญาตสวัสดีปีใหม่แล้วก็อวยพรนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ได้ประสบความสำเร็จทางด้านเป้าหมายทางด้านการดูแลสุขภาพร่างกาย เป้าหมายในการใช้ชีวิต เป้าหมายในการทำธุรกิจกับ Sucessmore นะครับ อยากให้ทุกท่านก็ประสบความสำเร็จในปีนี้ แล้วก็มีความสุขไปตลอดทั้งปีนะครับ เราตั้งเป้าหมายทำงานไปอย่างมีเป้าหมายไปพร้อมๆกันนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องแรกที่อยากจะเล่าให้ฟังก่อนที่จะไปสู่เรื่องเป้าหมายนะครับ ผมมีอย่างแรกที่จะอยากสตาร์ท กับพวกเราก่อนนะครับ ก็ ถือโอกาสนำเอาข้อมูลข้อความนะครับจากทางเพจของ CEO นะครับ มาย้ำเตือนกับทางพี่ๆนะครับ หลายๆท่านคงได้เห็นข้อความได้เห็นอะไรนี้แล้ว ผมก็เป็นข้อคิด ที่ดีนะครับสำหรับการเริ่มต้นปีใหม่นะครับ ก็คือ ไม่เพียงแต่ เพียงแค่เขาเรียกอะไรคนที่คิดเรื่องนี้นะครับ เรื่องของการเรียนรู้ บทเรียนในอดีตปรับใช้ในอนาคตเนี่ย ก็แม้กระทั่งอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เองก็ยังพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ก็คือเรียนรู้บทเรียนจากเมื่อวานและมีความหวังเพื่อวันต่อๆไป นะครับ เราเปิดมาปีศักราชใหม่ละเราก็จะมีปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็คุณนพเองนะครับ ก็อวยพรผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่าและมีความหมายสำหรับพวกเรานะครับ ก็คือเรื่องของปีใหม่ คือเวลาแห่งการเขียนบทใหม่ในชีวิต จงทำให้มันเป็นบทที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของวันนี้ว่าเราจะมานั่งคุยกันว่าบทใหม่ของชีวิตเนี่ย เราจะทำให้เป็นบทที่ดีที่สุดกันได้ยังไง เริ่มต้นปีศักราชมาในปีนี้นะครับ โอเค ไปกันเลยนะครับ เรื่องแรกมาดูข่าวดีกันก่อน ข่าวดีครับ ปรับราคาแล้วก็ปรับ PV ของ Sweet Night นะครับ อันนี้จุดขายของเรานะครับ หลังจากที่เราปรับราคาแล้วเนี่ยเราก็จะมีการพูดถึงเรื่องของจุดขายนะครับ หลายคนเคยมีความเข้าใจว่าตัว Sweet Night เนี่ยจะช่วยในการเรื่องของทำให้หลับนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ การนอนหลับเป็นเรื่องปกติของทุกคนนะครับ แต่ตัว Sweet Night เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการทำให้ท่านหลับลึกมากขึ้นนะครับ หลับได้หลับดีเป็นตัวช่วยผ่อนคลายในช่วงระหว่างที่ทุกท่านนอนหลับนะครับ ตื่นเช้ามาก็จะรู้สึกสดชื่น เพราะหลายคนมีปัญหาเรื่องการนอนนะครับ การนอนทุกคนนอนได้หมดนะครับ แต่จะนอนแบบมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพตัวนี้ก็จะมาเป็นตัวช่วยในการที่จะช่วยในการที่จะทำให้ทุกท่านหลับมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ ราคานะครับ Member Price จากเดิม 700 นะครับ PV 85 ก็จะเป็นราคาใหม่ Member Price ที่ 550 บาท PV 50 PV นะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะครับ เรามีการปรับเปลี่ยนในระบบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำตลาดกันให้เต็มที่นะครับ ใครชอบกด1ครับนี่กด1เข้ามาเลยนะครับ ก็จะได้ให้ทุกท่านมีโอกาสในการทำตลาดได้ง่ายขึ้นนะครับ ลดราคาเข้าถึงผู้คนได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เป็นตัวเปิดใจนะครับ แล้วก็เป็นช่อง สมบัตินะครับร่วมรับงานดินเนอร์สุดพิเศษกับผู้พิชิตโบนัสขายปลีกหรือแคมเปญโบนัส rebate โบนัสนะครับประจำเดือนธันวา มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 ท่านด้วยกันนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ เดี๋ยวบริษัทจะติดต่อไปในการเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ ในเดือนที่ผ่านมาเดือนธันวาคมนะครับ เรามีผู้ได้รับโบนัสพิเศษ ทั้งสิ้น 1,000 กว่าท่านนะครับ เพิ่มขึ้น 20% เมื่อเทียบจากเดือนพฤศจิกายนนะครับ แล้วก็คนที่ได้รับโบนัสพิเศษมากกว่า 10,000 เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน 21 คนนะครับ เพิ่มขึ้นจากเดือนที่ผ่านมานะครับ มีคำถามว่าต่อโปรโมชั่นไหมคะทานข้าว ไม่ได้ต่อแล้วครับ แต่จะมีโปรโมชั่นที่ดีกว่านั้น ที่ดีกว่านั้นนะครับ ตื่นเต้นกว่านั้น เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังด้วยในวันนี้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปกันต่อนะครับ อันที่2ครับโปรโมชั่นซูเปอร์สตาร์นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ประสบความสำเร็จในโปรโมชั่นซูเปอร์สตาร์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โปรโมชั่นนี้ก็หมดไปแล้วนะครับในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ enjoy กับการช้อปปิ้งนะครับจาก Cash Voucher ของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีต่อละ เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นอื่นเข้ามา ทดแทนกันนะครับ ถัดมาครับ เรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่ทุกท่าน มีเรื่องของการขายสินค้านะครับ สิ่งที่บริษัทจะช่วยติดอาวุธในการขายสินค้าของทุกท่านก็คือว่า ความตั้งใจของเราในปีนี้นะครับ เราจะเอาสินค้าของเราเนี่ยไปล่ารางวัลนะครับ เพื่อบ่งบอกถึงเรื่องของคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับนะครับ และจริงๆนี่ก็เป็นข่าวดีนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณทาง Sucessmore ประเทศมาเลเซียนะครับ ที่ได้มีการเอาสินค้าจำนวน 2 รายการด้วยกันนะครับ สมัครเข้าไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ชื่อรางวัลชื่อว่า ชื่อรางวัลชื่อว่า Global Green Beauty Award นะครับ Global Green Beauty Award เนี่ยเป็นหนึ่งในรางวัลที่ให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมเรื่องของความยั่งยืน ความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยโครงการนี้ ก็จะมอบให้กับผลิตภัณฑ์ที่มีพัฒนานวัตกรรมในการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ รวมถึงช่วยลดผลกระทบต่อธรรมชาติและใช้ทรัพยากรอย่าง ตัว S Monet Brightening Cream นะครับ ได้รางวัลระดับสูงสุดเป็น Gold Winner นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ทางด้าน Brightening และ Moisturizer นะครับ ใน UK Global Green Beauty Award นะครับ อันนี้สมาชิกสามารถนำไปเคลมได้เลยนะครับ ว่าในระดับโลกเนี่ยเขายอมรับผลิตภัณฑ์ของเราตัวนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นรางวัลในปี 2024 ที่ผ่านมานะครับ และอีกหนึ่งรางวัลที่เราได้นะครับ ก็คือรางวัล Gold Winner for the best aloe vera product ก็คือเป็นรางวัลที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากว่านหางจระเข้นะครับ เป็นระดับ Global Green Beauty Award นะครับ นั่นแสดงให้เห็นถึงเขาเรียกอะไรความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมของเราได้รับการยอมรับในระดับโลกนะครับ ใครถูกใจกด 9 แสดงความยินดีกับทุกคนนะครับ แสดงความยินดีกับผลิตภัณฑ์ของเราด้วยนะครับ แสดงความยินดีกับSucessmore ของเราด้วยนะครับ กด 9 กันเข้ามานะครับ ทุกท่านสามารถนำข้อมูลเหล่านี้นะครับ ไปใช้ในการแนะนำสินค้าให้กับผู้คนได้เลยนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่อง ที่น่ายินดีนะครับ เป็นข่าวดีรับตั้งแต่ต้นปีนะครับ เดี๋ยวจะมี PR ประชาสัมพันธ์ออกไปนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ อันนี้ข่าวดีเรื่องที่เท่าไหร่ละไม่รู้นะครับ ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากนะยังตื่นเต้นอยู่กับผมอยู่นะ ยังอยู่ด้วยกันอยู่นะอ๋อดีใจมากนะครับ 999 กันมาเยอะเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สองรางวัลนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีข่าวดีออกมาเรื่อยๆนะครับ เรื่องของรางวัล นะครับ เราก็ลุ้นกันต่อครับว่าเราจะได้รางวัลอะไรในผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะครับ คราวนี้มาถึงเรื่องของโปรโมชั่นในเดือนมกราที่อยากจะให้โฟกัสแล้วนะครับ อย่างแรกครับ หลาย ๆ ท่านคงได้เห็นไปแล้วในเมื่อเช้านะครับ เรามีการปล่อยเรื่องของ ตัวโปรโมชั่นต้อนรับตรุษจีนนะครับ มีเซตสินค้าทั้งหมด 5 เซตด้วยกันนะครับ ก็เริ่มต้นจากการดูแลตัวเอง ผิวเด้งมีออร่า หุ่นเป๊ะสวยปัง ผมสวยไม่มีเสีย แล้วก็น้ำแร่คุณภาพดีนะครับ นี่คือโปรโมชั่นอย่างแรกที่เราไปก็จะเป็นการจัดเซตคู่สินค้านะครับ ให้สามารถนำไปทั้งจำหน่ายแล้วก็ทั้งบริโภคได้นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เรานำมาเป็นพิเศษสำหรับสมาชิก Sucessmore เท่านั้นนะครับ แต่ว่าก็สามารถนำไปแนะนำให้กับสมาชิกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันที่2ครับเรามาเน้นกันเรื่องของ Rebate Bonus เรามีโปรโมชั่นที่น่าตื่นเต้นของตัว Rebate Bonus นะครับอ่ะมาฟังกันก่อนว่าเรา ว่า rebate bonus มีความสำคัญมีความน่าตื่นเต้นยังไง หลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะมันเข้าถึงได้ยากเข้าใจยากจังเลยทำยังไง ง่ายๆครับคอนเซปต์ของ rebate bonus ก็คือ ยิ่งขายยิ่งได้ ถ้าทุกท่านยิ่งนำสินค้าเราไปขายให้กับสมาชิกที่เป็นกลุ่มคนสมาชิกใหม่หรือลูกค้าภายนอกนะครับ เมื่อเอาสินค้าไปขายเมื่อไหร่ก็ยิ่งได้รายได้ rebate bonus มากขึ้นเท่านั้นนะครับ เราเปิดตัวไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ ปัจจุบันนี้ถึงณปัจจุบันในเดือนธันวาคมเนี่ยมีผู้รับ rebate bonus ไปแล้วทั้งสิ้น 2,698 รหัสนะครับ มีผู้รับ rebate bonus 5,000 บาทขึ้นไปต่อเดือนนะครับ 234 รหัส แล้วก็มีผู้รับ rebate bonus สูงสุดต่อเดือน สูงสุดเลยนะครับ ใน 1 เดือนนะครับ 60,734 บาท แล้วก็มีผู้ที่สะสม rebate bonus สูงสุดรวมเป็นเงินแล้วเนี่ยเกือบแสนบาทเลยนะครับ 3-4 เดือนที่ผ่านมาได้ไปแล้วเกือบแสนบาทจาก rebate bonus นะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ความสำคัญนะครับ ยิ่งขายยิ่งได้กับ rebate bonus เท่านั้นยังไม่พอนะบริษัทเรา top up ให้อีกนะครับ ในเดือนมกราคมนี้ตั้งแต่นับย้อนหลังเลยจากผลงานในตั้งแต่ 1 มกราคมที่ผ่านมา ถ้าใครสามารถทำ rebate bonus ได้ตามช่วงระยะของมูลค่าที่กำหนดนะครับ ตั้งแต่ 5,000 ถึง 999 บาท บริษัทจะ top up ตัว cash voucher ให้ 500 บาทนะครับ คนที่ทำได้ระหว่าง 10,000 ถึง 14,999 จะ top up ให้ 1,000 บาท แล้วก็ 15,000 บาทขึ้นไปจะ top up ให้ 2,000 บาทนะเพราะฉะนั้นยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งขายยิ่งได้ บริษัท top up ให้ไปอีก ถ้าชอบใจกด 9 แล้วบอกสุดยอดไปเลยกดมาอีกครับ กด 9 มาอีกครับ ขอบคุณให้คนที่คิดนะครับ อัจฉริยะมากเลยครับ คนที่คิดเรื่องนี้ได้นะครับชมตัวเองก็เป็น <laughs> ลูกน้องนั่งหัวเราะอยู่ครับนะยิ่งขายยิ่งได้ ยิ่งขายยิ่งได้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการโปรโมทนะครับ จะได้ทำความเข้าใจเรื่องของ rebate bonus กันมากขึ้นนะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับนะคนคิดนี่มันอัจฉริยะจริงๆเลย คิดได้ยังไงเนี่ยต้องชมตัวเองอะนะให้มีกำลังใจ <laughs> ต่อมาไปต่อนะครับ ห้ามพลาดนะครับกับ training กับอีเวนต์นะครับในเดือนมกราคมนี้นะครับ มีอยู่ 2-3 เรื่องที่อยากจะให้โฟกัสนะครับ เรื่องแรกแน่นอนก็จะเป็นกิจกรรมที่เราทำกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Diamond Town Hall President Talk นะครับ NLP ทางลัดสู่ความสำเร็จ รวมถึงเราเดือนนี้เรามีถึงรอบของ Coaching Bronze and Up นะครับโดย CEO ของเรา แล้วก็จะมี Best Practice Sharing นะครับของโดย CEO ของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีงาน Customer Day Happy Day ตามสถานที่ต่างๆนะครับ อยากสำเร็จนะครับต้องเคลื่อนคนเข้าสู่กิจกรรมเข้าสู่งานฟังก์ชัน อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับอันนี้ก็อยากจะให้ตอกย้ำนะครับ ยังไม่รวมถึงกิจกรรมของแต่ละองค์กรนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมส่วนกลาง มาอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่อยากให้ความสำคัญและอยากจะโปรโมทมาทำความเข้าใจนะครับ หลายคนมีคำถามมาเยอะกับทีมงานผมเยอะมากเลยนะครับว่า I am Sucessmore หน้าตาของอีเวนต์จะเป็นยังไงนะครับ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกปัจจุบันของ Sucessmore มาสักระยะหนึ่งแล้วก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเราจะมีงานอีเวนท์ที่สำคัญสำคัญเป็นงานใหญ่ๆเนี่ยอยู่2-3งานด้วยกันนะครับ1คืองาน Why นะครับ2งาน Inspiration 3คืองาน The Success นะครับซึ่งวัตถุประสงค์ก็จะแตกต่างกันออกไป ปีนี้เราถือกำเนิด งานอีเวนต์ขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งงานนะครับ ซึ่งคอนเซปต์ของงานของรอบนี้เนี่ยจะเป็นการรวมพลคน Sucessmore ซึ่งเราไม่ได้จัดอีเวนต์กันมานานแล้วนะครับ ก็จะรวมพลเข้ามา เพื่อว่าเราจะมาประกาศเรื่องของเป้าหมายแล้วก็กลยุทธ์ในปี 2025 อยากจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับสมาชิกทุกคนนะครับ ยังไงอยากจะเรียนเชิญสมาชิกทุกคนนะครับ เข้ามาร่วมงานนี้เพื่อสร้างพลังไปด้วยกันนะครับแล้วเราจะเติบโตไปด้วยกันในปี 2025 นะครับ ภายในงานนะครับจะได้เห็นอะไรบ้างนะครับ วัตถุประสงค์ของการจัดงานของเราเนี่ยก็คือเราจะสร้างความภาคภูมิใจในบทบาท ของการเป็นนักธุรกิจ Sucessmore การเป็นลูกค้า Sucessmore การเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จขององค์กร แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายว่าวันนี้เราต้องมาแสดงพลังของความมีตัวตนคนเป็นคน Sucessmore กันนะครับ ให้ชาวโลกได้รู้ ให้คนไทยได้รู้ว่าเราเนี่ยแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับ นี่คือในแง่ของสิ่งที่เป็นวัตถุประสงค์หลักนะครับ คราวนี้ภายในงานหัวข้อคอนเทนต์คุณจะได้ฟังอะไรบ้างนะครับ ก่อนจะไปนะครับ เราเปิดโอกาสให้กับสมาชิกทุกคนนะครับ ตอนนี้บัตรขายแล้วนะครับ ในราคา 500 บาทนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ตอนนี้บัตรเรารันไปแล้วประมาณเกือบ200 ใบนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามีเป้าหมายแค่1,000 คนที่นั่งมีจำกัดนะครับ ใครซื้อแล้วกด 1 ครับ ใครซื้อแล้วกด 1 ใครยังไม่ซื้อกด 5 ใครยังไม่ซื้อแต่ว่าจะซื้อกรุณากด 5 ครับแน่ ใครยังไม่ซื้อแต่ว่าจะซื้อกรุณากด 5 ใครซื้อแล้วกด 1แป๊บนึงครับ ขอไป 5 นาที นะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีเรื่องของวัตถุประสงค์แล้วก็เรื่องของคอนเทนต์นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะต่อไปคอนเทนต์นิดนึงนะครับ คอนเทนต์อันที่1นะครับก็คือเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นไปกับ Sucessmore นะครับ โดยที่จะมีผู้บริหารของเราไปสร้างความเชื่อมั่นให้กับพวกเรานะครับ อันที่2นะครับก็คือเรื่องของวิสัยทัศน์แล้วก็กลยุทธ์ของ Sucessmore ในปี 2025 นะครับ เรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องของอัปเดต Business Trend ในปี 2025 นะครับ ซึ่งทุกท่านจะได้มาฟังนะครับว่าธุรกิจในปี 2025 เรามีอะไรบ้าง แล้วก็หัวข้อนะครับจะเป็นเรื่องของ the power of community the power of product แล้วก็ the power of team สิ่งที่คุณจะได้รู้ก็คือเรื่องของการเคลื่อนคนการทำธุรกิจการขายสินค้ามีความสำคัญยังไงนะครับ ผลิตภัณฑ์มีความโดดเด่นทางด้านไหนบ้าง แล้วก็การสร้างทีมมีความโดดเด่นทางด้านใดบ้างนะครับ ในเรื่องของการทำธุรกิจกับ Sucessmore ในปี 2025 แล้วก็สุดท้ายนะครับ คุณจะได้รับพลังเริ่มต้นปีกับในช่วง Empowerment Session โดย CEO นพกิจนะครับ สร้างพลังชีวิตให้กับตัวคุณเพื่อเติบโตไปด้วยกัน นะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะได้เจอกันในงาน I am Sucessmore นะครับ อย่าลืมซื้อบัตรนะครับ แล้วก็สุดท้ายผมอยากจะฝากให้กับทุกท่านนะครับ ด้วย Quote ข้อความของทางผู้บริหารของเรานะครับ ก็คืออย่างแรกจากคุณหมอนะครับ เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนเก่งด้วยการอัปเกรดแนวคิด กล้าออกไปเรียนรู้ และเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง สร้างแบบอย่างการพัฒนาที่ดีเพื่อผลักดันให้การทำธุรกิจเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ quote ของทาง CEO นพนะครับกำหนดความต้องการที่ชัดเจนและจุดหมายในอนาคต เพื่อให้รู้ทิศทางของการวางแผนและผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็น Kickstart Meeting โปรโมชั่นกิจกรรมต่างๆ รวมถึงอีเวนต์นี่คือที่มาที่ไปว่าเราจะสานต่อปณิธานของผู้ก่อตั้งทั้งสองท่านและผู้บริหารทั้งสองท่าน ให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนื่องจากว่าเวลาเรามีจำกัดนะครับ แล้วก็สถานที่ของผมอาจจะยังไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ในรอบนี้นะครับ ก็